ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ตายแล้วครับไม่ต้องลอยอังคารหรือไม่ต้องเก็บกระดูกก็ได้นะครับ และตายแล้วสามารถโปรยกระดูกลงแม่น้ำได้ไม่ผิด วิญญาณคนตายเขาเกิดทันที แต่พิธีลอยอังคารที่ทำกับพระภิกษุเป็นพิธีที่ผิดได้บาป ทั้งคนทำและญาติก็ไม่ได้บุญด้วยนะครับ พิธีลอยอังคารในปัจจุบันครับ เป็นพิธีที่เป็นบาปแล้วก็เห็นผิดอย่างไรนะครับ ไม่ควรทำแค่โปรยลงแม่น้ำก็ถูกต้อง แต่ไม่ต้องจำเป็นต้องไปทำกับพิธีสงฆ์นะครับ เพราะเราไปให้เงินพระ ประการที่2เรามีความเห็นผิดว่าการลอยอังคารเอากระดูกโปรยลงแม่น้ำเป็นการส่งวิญญาณไปที่ดี ความจริงเขาเกิดตายเกิดใหม่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำพิธีสงฆ์อย่างนั้น เราสามารถเอากระดูกคนตายไปลอยเองได้เลยครับ วันแรกหลังจากที่เผาเสร็จก็สามารถโปรยลงได้เลยลงแม่น้ำ พระพุทธเจ้าไม่มีการห้ามว่า ห้ามนำกระดูกคนตายโปรยแม่น้ำจะทำให้วิญญาณนั้นไม่ไปเกิด นี่เป็นสิ่งที่แต่งเติมและไม่ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า กระดูกครับ เขาไม่รู้อะไร ตายแล้วเกิดทันที วิญญาณไม่ได้อยู่ในกระดูก ตายแล้วเกิดตามแรงของกรรมแล้ว จึงสามารถโปรยกระดูกลงแม่น้ำได้ไม่ผิดนะครับ และก็เป็นความเห็นผิดอีกประการหนึ่งที่บอกว่าต้องเอากระดูกไว้ในบ้านเพื่อให้เขารับรู้ในสิ่งที่ดี ความจริงคือกระดูกไม่รู้อะไรเช่นกัน แค่มีรูปบรรพบุรุษไว้ในบ้านก็พอนะครับ เพื่อระลึกถึงคุณ ไหว้ท่าน แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล วิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติคนตายนะครับ ไม่ต้องรอ7วันนะครับ ทำได้ตั้งแต่วันแรก ไม่ต้องรอ7วันเลย ควรทำบุญที่ถูกต้องคือทำบุญให้ทานกับพระภิกษุ ให้อาหาร ให้ผ้า แต่ห้ามให้เงินพระนะครับ เพราะว่าเปรตคนตาย ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว จะไม่อนุโมทนากับพระที่ไม่มีศีล เพราะรับเงินเป็นพระที่ไม่ดี หรือคนที่ตายไปแล้วยินดีในสิ่งที่ผิด ก็ไม่ได้บุญ ดังที่มีในพระไตรปิฎก ที่มีเปรตกล่าวว่าภิกษุทุศีล ภิกษุไม่ดีปล้นฉัน ความหมายก็คือ ญาติเขาไปทำบุญกับพระที่ไม่ดีครับ ทำให้เปรตนั้น หรือญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่อนุโมทนา ดังนั้นเราต้องห้ามให้เงินกับพระภิกษุ แต่ให้สิ่งที่เหมาะสม นั่นแหละครับ จะทำให้บุคคลที่ตายไปแล้วได้รับส่วนบุญ และความเห็นผิดที่เรื่องว่า เมื่อคนตายแล้ว7วันวิญญาณไม่ไปไหนจริงหรือเปล่า นี่ก็เป็นความเห็นผิดอีกประการหนึ่งที่ไม่ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เพราะตายแล้วเกิดทันที เขาไม่มีมารอวนเวียนอยู่ใน7วัน การที่เราเห็นบุคคลนั้นที่ตายแล้ว เพราะบุคคลนั้นเกิดแล้วครับ เขาเกิดทันทีเกิดเป็นเปรต เพื่อให้เราทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้ ดังนั้นครับจึงไม่มีวิญญาณที่ล่องลอย รอที่เกิดภายใน7วันนะครับ ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง และที่ถามว่าตายแล้วเกิดทันทีทำไมเรายังเห็นอยู่ ความจริงเขาเกิดแล้วนะครับ แต่เขาเกิดเป็นเปรต ที่เราให้มาเห็นความจริงก็คือ เพื่อที่จะให้เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะเปรตสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับ คือการอุทิศส่วนกุศลบุญกุศลที่เราอุทิศให้ แล้วเขาเกิดจิตอนุโมทนา นี่คือสำเร็จประโยชน์กับเปรตกับญาติ เป็นความเห็นถูกนะครับที่ถูกต้อง สิ่งที่สำคัญในเรื่องของความตายครับ เมื่อเห็นคนที่ตายแล้วนะครับ เราควรเจริญมรณสติ ดังข้อความในทุติยมรณสติสูตรว่า การเจริญมรณสติ การระลึกถึงความตาย ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ทำให้ถึงอมตะนิพพานแล้วก็พ้นทุกข์ด้วย คือการที่เราระลึกถึงความตายว่า กลางวันผ่านไปครับ กลางคืนล่วงมา เราสามารถเกิดโรคร้าย สามารถถูกงูหรือสัตว์ร้าย หรือเกิดโรคอะไรต่างๆกำเริบได้ ความตายสามารถเกิดขึ้นได้ เมื่อพิจารณาถึงกลางวันและกลางคืนว่าความตายเกิดได้ทุกขณะ และตอนนี้ก็กำลังตายทุกๆขณะด้วย เพราะเป็นธรรมะที่เกิด และก็เป็นธรรมะที่ตาย การเจริญมรณสติที่มีผลมาก จึงไม่ใช่เป็นการกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้หายใจออก แล้วก็ไม่มีปัญญารู้อะไร แค่พิจารณากองลมว่าดับไป นั่นไม่ใช่เป็นการพิจารณาความตาย แต่เมื่อพิจารณาความตายคือเมื่อรู้ว่าตัวเองต้องตาย และกำลังตายทุกๆขณะ พร้อมเปลี่ยนบุคคลเป็นบุคคลอื่น ก็เป็นผู้ที่พิจารณาว่าเมื่อเป็นอย่างนี้กิเลสมีในใจมากอยู่ พึงเป็นผู้ที่มีความเพียรเจริญสติ มีความอุตสาหะ มีสัมปชัญญะ หมายก็คือเจริญสติปัญญา รู้ความจริงของสภาพธรรมะในขณะนี้ ที่สำคัญคือต้องเริ่มจากปัญญาความเห็นถูกในขั้นการฟัง ว่าขณะนี้มีแต่ธรรมะ ธรรมะที่เป็นทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ คือมีแต่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้กระทบสัมผัสคิดนึก ไม่ใช่เราเห็นจิตเห็น ไม่ใช่เราได้ยินจิตได้ยิน ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นสัตว์บุคคล เป็นแต่เพียงรูปวรรณะเป็นแต่เพียงสีที่เป็นรูป ไม่ใช่เสียงของใคร เสียงเป็นเสียง เป็นแต่เพียงธรรมะ เข้าใจถูกขึ้นอย่างนี้ครับ ตามความเป็นจริงว่ามีแต่ขันธ์ห้า ปัญญาขั้นการฟัง ย่อมสำเร็จด้วยสุตตมยปัญญา ย่อมเป็นไปให้เกิดปัญญาขั้นอื่นต่อไปคือจินตามยปัญญา คือปัญญาขั้นคิดถูก คิดตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะเพิ่มขึ้น ก็จะถึงปัญญาที่เป็นภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่รู้ความจริงในความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เรา ตรงลักษณะที่เห็นกำลังเกิด เห็นกำลังดับ และรู้ความจริงของธรรมะที่มีแต่เพียงธรรมะที่เป็นแต่ละหนึ่ง ขณะนี้เสียง เสียงก็เป็นแต่เพียงเสียง เสียงขณะหนึ่ง ได้ยิน ได้ยินแค่เสียง แต่คิดนึกต่อว่าเป็นเสียงผมเสียงคนอื่น ความจริงเสียงของผมกับเสียงของท่านก็เหมือนกัน แต่เราปรุงแต่งนึกคิดนึกไป มีสัญญาความจำ ทรงจำความหมายนั้น แต่พระธรรมของพระพุทธเจ้าที่เป็นหนทางที่เจริญสติสัมปชัญญะคือ สติปัฏฐานสี่ที่รู้กาย เวทนาจิตธรรม คือรู้รูปที่ปรากฏทางกาย ที่เป็นเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ไม่ใช่รูปนั่งรูปนอนนะครับ รู้รูปอ่อน รู้รูปที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมเป็นต้น เป็นรูป 28 แต่ต้องมีรูปที่เป็นลักษณะในชีวิตประจำวัน เช่นขณะนี้แข็ง แข็งปรากฏ ขณะนี้มีเย็นก็เป็นธาตุไฟ ขณะที่มีร้อนก็เป็นธาตุไฟ ขณะที่มีความตึงไหวก็เป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นรู้ลักษณะของรูป แต่สำคัญที่สุดนะครับ หนทางที่ถูก ต้องเริ่มจากความเป็นอนัตตา เมื่อไหร่ที่เราเลือกรู้ เลือกรู้รูป เลือกรู้เวทนา เลือกรู้สัญญา เลือกรู้สภาพธรรมะซึ่งเป็นจิต เป็นธรรมะ นั่นคือโลภะนะครับ ผิดกับหลักอนัตตา ว่าบังคับบัญชาไม่ได้ เมื่อไหร่ที่ไปเลือกรู้อิริยาบถย่อย รู้สิ่งต่างๆ รู้รูปนั่งรูปนอน รู้สิ่งต่างๆ ซึ่งไม่ใช่สภาพธรรมะในความเป็นอนัตตา คือโลภะที่จดจ้อง ไปเลือกรู้ลม ไปเลือกดูจิต นั่นเป็นหนทางที่ผิด หนทางที่ถูกคือไม่มีการไปกำหนดรู้ แต่เป็นไปตามว่าสติจะเกิดรู้อะไร จะคิดนึกอะไร แม้อกุศลเกิดก็เป็นธรรมะ เพราะอกุศลก็เป็นธรรมะซึ่งเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตามรู้จึงเป็นหน้าที่ของธรรมะ นี่คือการเจริญสติสัมปชัญญะ ที่จะมีผลมากใน ทุติยมรณสติสูตร ซึ่งจะต้องอาศัยความเพียรในการเจริญกุศล อบรมปัญญาในการรู้ความจริงของธรรมะที่มีในขณะนี้ และความจริงของที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงคือ ชีวิตนั้นนะครับ เป็นเรื่องของความเล็กน้อยสั้นมาก สมดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ชีวิตนั้นเล็กน้อยสั้นมาก เนื่องด้วยลมหายใจเข้าออก ความหมายก็คือชีวิตที่เราเคยสำคัญว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกิน ทรัพย์สมบัติลูกของเราคนที่เรารัก แค่เราไม่หายใจครับ ทุกอย่างก็หายไปแล้ว หมดไปแล้วทุกๆขณะ หมดไปคือหายใจเข้าก็หมด หายใจออกก็หมด ถ้าไม่หายใจเข้าก็ตาย ถ้าไม่หายใจออกก็ตาย ชีวิตจึงเล็กน้อย สั้นมาก สูญหมดเมื่อหมดลมจริงๆ เพื่อปล่อยวาง รู้ความจริง เพื่อเกิดอุตสาหะความเพียรในการเจริญกุศลอบรมปัญญา สิ่งต่างๆที่ได้มาก็ต้องหมดไป แค่ลมหายใจไม่มีก็หมดแล้ว นี่คือความจริงว่าชีวิตอยู่แค่ลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น แล้วก็ชีวิตอยู่เนื่องด้วยไออุ่น ความหมายก็คือการที่เราทานอาหารแล้ว ต้องอาศัยการย่อยคือธาตุไฟนะครับ ถ้าไม่มีการย่อยอาหารธาตุไฟที่ดี กินเข้าไปเป็นยังไงครับ ท้องอืด ถ้าธาตุไฟแย่ ท้องอืดย่อยไม่ได้ บางคนก็ถึงตายก็มี ดังนั้นชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยของธรรมะ ขึ้นอยู่กับธาตุไฟ เห็นถึงความเล็กน้อยสั้นมาก ความที่เราจะปลงกับชีวิต ว่าไม่มีอะไรสำคัญเลย ทุกอย่างพร้อมที่จะจากไป ธาตุไฟไม่ดี มีไออุ่นไม่ดี ก็จากแล้วในโลกนี้ ควรที่จะทำความดีสะสมปัญญาความเห็นถูกในความเป็นธรรมะที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา โดยความที่ไม่ใช่เราบังคับบัญชาไม่ได้ และชีวิตก็อยู่เนื่องด้วยธาตุสี่ มีธาตุดินน้ำไฟลมนะครับ เปรียบเหมือนกับอสรพิษสี่ตัวที่พันไว้ แข็งเกินไปเป็นไงครับ เจ็บ ร้อนเกินไปเป็นไงครับ เผาร่างกาย ธาตุดินน้ำไฟลมแปรปรวนไป เหมือนกับอสรพิษที่พร้อมที่จะทำให้เราป่วย เราเจ็บและก็ตายได้ทุกๆขณะที่ธาตุสี่แปรปรวน เพราะฉะนั้นชีวิตก็ขึ้นอยู่กับธาตุสี่นี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แล้วชีวิตก็ขึ้นอยู่กับวิญญาณด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับจิต เราเกิดมาก็เพราะวิญญาณนะครับ คือมีจิตปฏิสนธิจิตทำให้เกิดในขณะแรก เกิดสมมุติเรียกว่าเป็นคน ความจริงคือจิตเกิดปฏิสนธิจิตเกิดทำให้เกิดนามรูป ดังนั้นถ้าไม่มีจิตโลกนี้ก็ไม่ปรากฏ ไม่มีธาตุรู้คือไม่มีการเห็น ไม่มีการคิดนึก โลกนี้ก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นว่างเปล่า โลกนี้ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตน เพราะโลกเป็นไปตามจิต เพราะฉะนั้นชีวิตจึงเนื่องด้วยจิต ถ้าไม่มีจิตชีวิตก็ดับสูญ เปรียบเหมือนรูปที่เป็นแค่กระดูกเท่านั้นเอง จะเอาอะไรมากกับชีวิตครับ ที่เพียงเล็กน้อยสั้นมาก สิ่งต่างๆที่เราขวนขวายหามามากมาย สุดท้ายก็จากไปไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นมีชีวิตอยู่ตามมีตามได้ สะสมปัญญาความเห็นถูก ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าการเจริญด้วยลาภญาติหรือยศสรรเสริญเป็นของเล็กน้อย แต่การเจริญด้วยปัญญาเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เพราะว่าเมื่อมีปัญญาแล้วย่อมมีชีวิตที่ประเสริฐ แม้เป็นผู้ที่มีทรัพย์น้อย แต่มีปัญญามากก็มีความสุข ต่างกับถ้าเรามีปัญญาน้อยไม่รู้จักพอ ก็เป็นผู้ที่มีทุกข์ไม่รู้จักพอ แต่ปัญญาที่เข้าใจความเป็นธรรมะ แม้ใกล้ตายนะครับ ปัญญาก็ทำให้เกิดในสุคติ เพราะรู้ความจริงระลึกถูก เป็นไปในทางที่เป็นกุศล เพราะปัญญาที่มีกำลังในความเข้าใจในความเป็นธรรมะนั่นเองครับ ให้พิจารณาความเป็นวิบัติแห่งสมบัติ ความหมายของศัพท์นี้คือ สมบัตินั้นมีความวิบัติคือความหมดไปเป็นธรรมดา จำไว้เลยครับว่าสิ่งที่ได้มาต้องสูญเสียไปเสมอ ได้มาแล้วต้องสูญเสีย ได้เห็นแล้วก็หมด ได้ทรัพย์สมบัติแล้วก็ต้องจากไป เคยได้ยินคำว่าสมบัติผลัดกันชมไหมครับ บ้านที่เราอยู่ ต่อไปอีก10ปี 20ปี 30ปี คนอื่นก็มาอยู่ เงินที่เราคิดว่าเป็นเงินของเรา เงินก็เปลี่ยนมือ เปลี่ยนผัดไป เจ้าของไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่ไปหลงยึดถือ ดังนั้นความเป็นธรรมดาของสมบัติคือสิ่งที่ได้มา ได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้กระทบสัมผัส สมมติว่าเป็นเงินทอง เป็นทรัพย์สมบัติ เป็นรถยนต์ เป็นบ้าน สิ่งเหล่านั้นก็วิบัติ ต้องพังทลาย เปลี่ยน แปรปรวนไป ไม่เที่ยง นี่คือความวิบัติของสมบัติ เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงว่าสิ่งที่เราขวนขวายหามา มาแล้วก็หมดไป ปกติได้แล้วก็สูญเสีย ถูกขโมยบ้าง หุ้นตกบ้าง ทรัพย์สมบัติหายไปบ้าง เดือดร้อนใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงของธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงก็คือ ความวิบัติของสมบัติคือสมบัติมีความหมดไปไม่เที่ยงเป็นธรรมดา นี่คือการพิจารณาธรรมะข้อที่1อันเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตตามคำตถาคต เพื่อประโยชน์ในการปล่อยวางด้วยปัญญา และสมบัติคือเห็นได้ยินคือมีแต่ธรรมะเท่านั้นที่เกิดแล้วก็ดับไป วิบัติคือเกิดแล้วก็ดับไป นี่คือความจริงของธรรมะซึ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และก็ไม่ใช่เราเป็นอนัตตาด้วย นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งคือ การพิจารณาว่าวิบัติแห่งสมบัติ สมบัติต้อง พินาศไปสูญเสียไป ดังนั้นความสูญเสียจึงเป็นเรื่องปกติของชีวิตของธรรมะนั่นเอง แม้พระราชาที่มีทรัพย์มาก พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นไงครับ ตอนมีชีวิตอยู่มีทรัพย์มากครองราชสมบัติแคว้นโกศล แต่ตอนตายเป็นยังไงครับ นอนอยู่ข้างประตูพระนครกับแค่หญิงรับใช้กับม้าตัวเดียว ไม่มีอะไรเลย มาก็มาตัวเปล่า ตายไปก็ตายไปตัวเปล่า ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรที่ติดตามไปได้ จำต้องพลัดพรากจากไปเป็นธรรมดาของธรรมะของทรัพย์สมบัติ ดังนั้นสมบัติที่ประเสริฐคือสมบัติที่เป็นกุศลธรรม สมบัติที่ทำให้ไม่ทุกข์ สมบัติจึงมีสองอย่าง สมบัติที่ทำให้ทุกข์คือเป็นไปในวัฏฏะ คือลูกทรัพย์สมบัติ ญาติ เงินทอง วัวควาย บ้าน รถ นำมาซึ่งทุกข์คือติดข้อง และก็ไม่นำมาซึ่งประโยชน์อะไรเลย ต่างกับสมบัติคืออริยทรัพย์ นำมาซึ่งสุขที่แท้จริง คือไม่ทุกข์เพราะปัญญาแน่นอน ถ้ามีปัญญาไม่ทุกข์ แต่ถ้าไม่มีปัญญามีทรัพย์มากก็ทุกข์ ดังนั้นเงินซื้อ ความสุขได้ แต่สุขนั้นแหละครับนำมาซึ่งทุกข์อีกที แต่ปัญญาสามารถนำมาซึ่งสุขที่จะไม่ถึงความทุกข์ ดังนั้นมีเงินมากเท่าไหร่ซื้อสุขได้ แต่สุขนั้นก็ทำให้ทุกข์ต่อไปหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ ต่างกับปัญญาความเห็นถูกซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติ สมบัติที่ประเสริฐนั่นเอง ดังนั้นบุญนั่นแหละครับเป็นสมบัติที่ประเสริฐ แต่บุญที่เหนือบุญคือปัญญาความเห็นถูก แต่บุญเหล่านั้นก็ไม่เที่ยง สวรรค์ก็ไม่เที่ยง มนุษย์ก็ไม่เที่ยง จึงอยู่ในโลกเพียงชั่วคราว อยู่ในโลกเพียงแค่เกิดแล้วก็หมดไป จะเอาอะไรมากกับชีวิตในการขวนขวายด้วยความติดข้องไม่รู้จักพอ แต่เป็นผู้ที่แสวงหาความจริงศึกษาธรรมะ นี่แหละครับคืออยู่ในโลกด้วยปัญญา ก็เป็นโลกที่ประเสริฐด้วยการฟังธรรม ศึกษาพระธรรมนั่นเองครับ และความจริงของชีวิตที่ให้พิจารณาเพิ่มเติมก็คือ ความไม่มีโรค มีความเจ็บไข้เป็นที่สุด ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือ ชีวิตอย่ามัวเมาประมาทว่าจะไม่เจ็บป่วยนะครับ ตราบใดที่ยังเกิดในสังสารวัฏยังมีขันธ์ห้ารูปร่างกาย ยังมีกายนี้เคยทำดีและทำชั่ว กรรมย่อมให้ผลทำให้เจ็บป่วย ตอนนี้ไม่ป่วย แต่เราไม่รู้เลยว่าเราจะเจ็บป่วยตอนไหน ผู้ที่ไม่ประมาทจึงพิจารณาถึงความจริงว่า ควรที่จะฟังธรรมศึกษาพระธรรมสะสมอริยทรัพย์ ที่ประเสริฐก่อนที่จะเจ็บป่วย ก่อนที่จะทำกุศลลำบาก และอีกประการหนึ่งของชีวิตที่ควรพิจารณาก็คือ ความเป็นหนุ่มสาว มีความแก่เป็นที่สุด ตอนนี้วัยรุ่น หรือเรายังอยู่วัยทำงาน ก็คิดว่าเรายังไม่แก่ แต่ต่อไปต้องแก่ไหม ต้องแก่แน่นอน แล้วก็กำลังแก่ไปทุกขณะด้วย คือกำลังเกิดขึ้นและก็ดับไปทุกขณะ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทมัวเมาว่ายังหนุ่มสาว เพราะแต่ละปีแต่ละวันผ่านไปเร็วไหมครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งเร็วมาก แต่ก่อนที่จะเป็นปีหนึ่งแต่ละขณะเร็วยิ่งกว่า นี่คือความจริงของชีวิตว่าเกิดแล้วก็ดับไป เกิดแก่แล้วก็ตายทุกๆขณะอย่างรวดเร็ว จึงเป็นผู้ที่ไม่ประมาทกับความมัวเมาในความหนุ่มสาว จึงเป็นผู้ที่ไม่ต้องรอแก่นะครับ ฟังพระธรรมเจริญกุศล ในโอกาสที่เหมาะสม ในชีวิตที่มีความแก่เป็นที่สุด และการพิจารณาชีวิตอีกประการหนึ่งก็คือ ความเป็นอยู่ คือความมีชีวิตอยู่ มีความตายเป็นที่สุด คือทุกคนต้องตายแน่ ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหน จึงควรพิจารณาความจริงของความตายว่าเรามีความตายเป็นที่สุด นี่คือชีวิตที่ควรพิจารณาเพื่อที่จะอบรมเจริญกุศล และก็เป็นผู้ที่ไม่มัวเมากับทรัพย์สมบัติ บุตรภรรยามากเกินไป จะได้เป็นผู้ที่รู้ว่าแล้วก็ต้องจากไป เป็นธรรมดาของโลก ตัวเราก็จากใช่ไหมครับ บุตรภรรยาทรัพย์สมบัติก็ต้องจาก นี่เป็นเรื่องธรรมดาของโลก เห็นถึงความเป็นธรรมตา เป็นปกติ ถ้าผิดปกติ ยึดถือว่าไม่จาก นั่นคือทุกข์แน่นอน ให้คุ้นชินกับความจริง ใจก็จะเบาขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็ให้พิจารณาถึงความเป็นจริงของชีวิตอีกประการหนึ่งคือ ความตายเนี่ยทั่วไปสาธารณะกับสัตว์ต่างๆ ทั้งภายในภายนอก ความหมายคืออะไรครับ ในตัวเราเนี่ยมีสัตว์ไหม มีสิ่งที่เป็นเชื้อโรคที่เป็นสิ่งต่างๆ ซึ่งขับถ่ายทำให้ร่างกายเราป่วยและก็จะตายได้ ชีวิตของเราจึงไม่เที่ยงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเลย สัตว์ที่อยู่ภายในก็ทำร้ายได้ และสัตว์ที่อยู่ภายนอก คนที่เป็นศัตรู สัตว์ที่เป็นพิษร้ายงูอะไรต่างๆ ก็พร้อมที่ทำให้เราเกิดความตายได้ ดังนั้นชีวิตคือความตาย จึงเป็นสาธารณะกับสัตว์ที่อยู่ภายในและก็ภายนอก ถ้าเราเข้าใจความจริงของชีวิตว่า มีความตายเป็นธรรมดาใกล้ตัวที่สุด แม้อยู่ในร่างกายของเรา ก็ทำให้เราตายได้ ก็เป็นผู้ที่จะขวนขวาย เบาสบาย ไม่ได้เป็นคนที่ยึดถือมากที่จะต้องขวนขวายหาเงิน ชีวิตแค่ชั่วคราวแล้วก็ต้องจากไป จะเอาอะไรมากกับชีวิต และพระพุทธเจ้าก็ให้พิจารณาความจริงของ ชีวิตว่าเป็นอนิมิตตโต คืออะไรครับศัพท์นี้ หมายถึงชีวิตไม่มีนิมิตเครื่องหมาย คือไม่มีสามารถรู้ว่าชีวิตจะเป็นอยู่ได้ตอนไหนอย่างไร ด้วยความจริง5ประการในอนิมิตตโตคือ ชีวิตที่ไม่มีกำหนดรู้ได้ประการที่1คือความมีชีวิต ชีวิตเรารู้ไหมครับว่าเราจะตายตอนไหน ไม่มีนิมิตเครื่องหมายที่รู้ได้เลย อาจจะตายตอนเด็ก จะตายตอนเป็นผู้ใหญ่ จะตายตอนอายุชรา ไม่มีใครรู้ได้ ควรไหมที่จะประมาทกับชีวิต เมื่อพิจารณาความจริงของชีวิตที่เป็นผู้ที่มีความตาย ตอนไหนก็ได้ ก็เป็นผู้ที่เบาใจขึ้นด้วยปัญญาว่าความเป็นธรรมดาของชีวิตคือความตาย ที่อยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราว ก็เป็นผู้ที่เบาใจในการขวนขวายด้วยความยึดถือ นั่นแหละครับสุขขึ้นแล้ว เพราะปัญญาความเข้าใจถูก สิ่งที่ไม่มีนิมิตเครื่องหมายประการที่2คือพยาธิ ความเจ็บป่วย เรารู้ไหมครับว่าเราจะเจ็บป่วยตอนไหน อย่างไร และจะเป็นโรคอะไร บางคนบอกว่าอยากตายนอนหลับสบาย เลือกได้ไหมครับ ตามกรรมตามธรรมะ ไม่มีใครเลือก ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ดังนั้นก่อนที่จะเจ็บป่วย ควรที่จะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ด้วยการสะสมอริยทรัพย์ก่อนที่ถูกต้องจะได้เป็นที่พึ่ง เพราะบุญเป็นที่พึ่งของชีวิต ทรัพย์สมบัติลูกหรืออะไรต่างๆ ไม่ได้เป็นที่พึ่งเลย พึ่งให้สุขแล้วก็เพิ่มทุกข์ สุขใจจึงไม่ใช่บุญ สุขแล้วก็หมดไป ไม่เที่ยง อีกประการหนึ่งคืออนิมิตโตในเรื่องของความไม่มีนิมิตเครื่องหมายคือกาละ ความตายครับไม่เลือกเวลา คือเวลาเช้าก็ตายได้ เห็นกันอยู่หลัดๆใช่ไหมครับ เย็นก็ตายแล้ว กลางวันก็ตายได้ กลางคืนก็ตายได้ เมื่อกรรมให้ผลพร้อมที่จะจากโลกนี้ไป ไม่มีใครเลือกเวลาตายได้ กรรมเป็นปัจจัย นี่คือความมั่นคงในความเป็นธรรมะ เป็นอนัตตา ก็จะเบาขึ้นกับชีวิตนั่นเองครับ และประการที่4ครับ อนิมิตโต ไม่มีนิมิตเครื่องหมายในเรื่องของสถานที่ทอดร่าง ความหมายคืออะไรครับ สถานที่ที่จะตาย มีใครรู้ไหม จะตายที่ไหน ตายที่โรงพยาบาล ตายที่บ้าน ตายที่ทะเลภูเขา ไม่มีสถานที่ที่ใครรู้ได้เลย ตายที่ไหนก็ได้ แม้จะหนีไปที่ภูเขาอากาศ หนีไปที่ไหน เมื่อกรรมให้ผลก็ตายได้ทุกที่ และทุกสถานที่ก็เป็นที่ที่เราเคยตายแล้ว เพราะสังสารวัฏยาวนานนับชาติไม่ถ้วน เพียงแต่จะรู้หรือไม่รู้นั่นเอง ดังนั้นครับ เบาสบาย ความปลอดภัยคือปัญญาที่เข้าใจถูก ต้องตายแน่ๆ และตายในสถานที่ไหนก็ตายมาแล้ว ก็เป็นผู้ที่เบาใจกับชีวิตว่าชีวิตต้องเป็นไปอย่างนี้ ไม่มีใครเลือกอะไรได้เลย และประการที่5 อนิมิตโต ความไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ไม่มีใครรู้ได้ ในเรื่องของคติ คือที่อยู่คือการเกิดในภพภูมิต่อไป จะเลือกเกิดในสวรรค์ในนรก เกิดในภพภูมิที่ดี อยากเกิดกันใช่ไหมครับ แต่กรรมในสังสารวัฏทำมานับกรรมไม่ถ้วน แล้วแต่กรรมใดจะให้ผล ก็เป็นผู้ที่สะสมเหตุที่ดีต่อไป แล้วแต่กรรมใดให้ผล ก็ต้องเป็นไปตามกรรมนั้น คติจึงเลือกไม่ได้ ตามปัจจัยของธรรมะ เพราะไม่มีเราเลือก มีแต่ธรรมะซึ่งเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา พอเราเข้าใจตรงนี้นะครับ เข้าใจความเป็นธรรมดาของโลก ความไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ไม่มีใครรู้ได้ และอีกประการหนึ่งซึ่งเป็นประการสุดท้าย ให้พิจารณาความจริงของชีวิตว่า ชีวิตมีกาลระยะเวลา ความหมายคือ ภพภูมินี้มนุษย์ยุคนี้ เต็มที่เท่าไหร่ครับ 100 ปี เกินมากกว่านี้ก็ไม่กี่ปี ดังนั้นไม่เกิน 120 ปีก็ต้องจากโลกนี้ไป มีขอบเขตของอายุ อย่าใช้ชีวิตประมาทเหมือนตัวเองอายุเป็นนิรันดร์นะครับ ติดในทรัพย์สมบัติลูกหรือไม่มีความเข้าใจถูก แต่ไม่ได้สะสมปัญญาความเห็นถูก มุ่งแต่ลาภสักการะสรรเสริญ ลืมความจริงของความที่จะต้องจากไปในไม่เกิน120ปี มีขอบเขตของชีวิต ก็เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการสะสมสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตคือกุศลธรรมความดีนั่นเอง การพิจารณาความจริงของชีวิตว่ามีขอบเขตอายุไม่เกิน120ปี ก็จะเป็นผู้ที่เบาใจขึ้น แล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตที่ดีเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลของทุกท่านนะครับ ที่ร่วมรับฟังธรรมะในวันนี้ สวัสดีครับ